ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับมือจกสายโหดครับ กับ รถดำแมคโครมือจกสายโหดครับวันนี้เรา ย้ายหน้างานมาตรงแถว ร้านดูดีการยางครับ ครับ เราได้มาถึงหน้างานแล้วครับ ย้ายหน้างานมาถึง ทั้งรถดำทั้งอะไรครับเตรียมลงงาน ทำถนนตรงนี้ครับ กำลังจะเอาแมคโครลงจาก รถเทรลเลอร์ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ กำลังจะเอาแมคโครลงครับ ตอนนี้ก่อน อย่าเพิ่งถอยหลังก่อน กำลังจะแมคโครครับนี่รถไถก็มาถึงแล้วครับ โต๊ะสายดันครับ โต๊ะรถไถซิ่งครับ ทีมงานมือจกสายโหดเราได้มาถึงหน้างานใหม่แล้วครับ เดี๋ยวงานเก่าแล้วเรากลับไปเคลียร์ให้ครับ เพราะว่ามันต้นไม้เยอะครับ รถแมคโครสตาร์ทไม่ติดแล้วครับ กำลังเอา แมคโครลงจากรถเทรลเลอร์ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ กับมือจกสายโหดเราให้ ทีมงานเราได้มารับใช้ครับ นี่ก็อันนั้นหำสายดันครับโอ้หำเบอร์ดำครับ อันนี้โตสายดันครับนี่ครับ นี่ครับ ท่อรถไถทิ้งครับดูครับ นี่ครับได้ท่อใหม่ครับ โอ้โห นี่ครับโตสายดันแล้วครับ อันนี้ปิวมือจกครับหำ ดำซิ่งครับ มีการหยอกทักทายครับ ทักทาย นี่ครับจับมือครับจับมือจับมือ นี่ครับเขาขอจับมือครับ นี่ปิวมือจกครับ นี่ครับหน้างานของเราครับวันนี้ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามารับชมและรับฟังให้ทีมงานเราได้ทีมงานนครนกเย็น นี่ครับ เดี๋ยวรถดำอีกครับ
หาบอกแน่คนเกียร์เกียร์จะไม่แดงด้วยพี่
บอกถามอยู่ นี่ครับโตสายดันครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ ครับ ขอบคุณ คนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทีมงานเราได้ มีโอกาสได้รับใช้พวกท่านนะครับขอบคุณมากครับ อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ ลืม